ภาพต่อจากนี้ไป ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียล ในเวลานี้เป็นจำนวนมาก นะครับท่ามกลางสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งทองคำ นะประเด็นร้อนแรงร้านที่น่าจะฮอตที่สุดในประเทศไทยตอนนี้น่าจะเป็นร้าน K2N ร้านทองของคุณตั๊กกรกนกกันแหละ นะครับ แน่นอนว่าประเด็นนี้ออกโหนกระแส 4-5 วันติดๆกัน ล่าสุดเนี้ยนะไม่มีใครรู้ว่าคุณตั๊กกรกนกอยู่ที่ไหน หรือป๋าเบียร์อยู่ที่ไหน แต่ด้วย ความขุดของโซเชียลนะคลิปต่างๆภาพต่างๆถูกขุดออกมากองแบะหมดเลย ว่าโฆษณาแบบนี้ชวนเชื่อแบบนี้ได้เหรอแล้วใส่เงินไปในกล่องอะไรต่างซองต่างๆได้จริงไหม แน่นอนว่าในโหนกระแสเนี่ยนะครับมีทั้งปคบ ปปง นะสคบ เพียบ มานั่ง อยู่ในรายการนะและล่าสุดนี้ครับ ภาพที่เป็นประเด็น คุณผู้ชมคิดว่าเป็นเรื่องง่ายไหมครับ ถ้าเราเป็นตาสีตาสาเนี่ยครับนายตำรวจ ระดับรองผู้กำกับ ในสังกัดปคบ นะ นั่งร่วมโต๊ะตามภาพเนี้ย นั่งร่วมโต๊ะ กับทางคุณตั๊กกรกนก นะคุณตั๊กกรกนกเนี่ยเห็นไหมครับ ผู้ชาย3คนเนี้ย นะ ไม่รู้ล่ะ มีคนหนึ่งนะมีสัญลักษณ์ตรงเสื้อเนี่ยเป็นของหน่วยงานตำรวจ นะครับภาพนี้ที่โซเชียลแชร์กัน นะแน่นอนว่าผู้หญิงคนนี้คือคุณตั๊ก ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊ก แม่ค้าคนดัง นะครับ ทานข้าวนะร่วมโต๊ะ รายงานข่าวนะครับบอกว่าผู้ชายที่เป็นตำรวจเนี่ยมีทั้งสังกัดสอท.คือตำรวจไซเบอร์ และ รองผู้กำกับ บก.ปคบ. ซึ่งภาพเนี้ยที่ถูกแชร์เนี่ยไม่ได้มีการระบุข้อมูลนะครับว่า ถ่าย ขึ้นตอนไหน เป็นภาพเก่า น่าจะเป็นภาพเก่าแหละนะแต่เพื่อความเป็นธรรมไม่ได้หมายความว่านายตำรวจที่อยู่ในภาพเนี่ย จะเป็นแบ็คหรือ รู้เห็นเป็นใจเกี่ยวข้องอะไรช่วยเหลือคุณตั๊กหรือเปล่าเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ก็ต้องให้โอกาสทาง นายตำรวจที่อยู่ในภาพเขาได้ชี้แจงหรือหน่วยงานที่อยู่ในภาพได้มีโอกาสชี้แจงว่า คือใครอะไรยังไงแล้วคุยอะไรกัน นะกับข้าวกับปลาบนโต๊ะเนี่ยเพียบไปหมด นะ ที่สำคัญต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับทางด้านของเลขาธิการปปงนะเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับปปงยังไงคือเขาจะต้องไปดูเส้นทางการเงินด้วยคือเรื่องของการฟอกเงินไหมนะเพราะว่าทรัพย์สินต่างๆของตัวของคุณตั๊กเนี่ยและสามีเนี่ย ค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชี้แจงที่มาที่ไปของรายได้และทรัพย์สิน ให้ได้ทั้งหมด ถ้าชี้แจงไม่ได้เนี่ยนะครับปปงเขาก็จำเป็นจะต้องยื่นต่อศาลแพ่งอายัดทรัพย์สินดังกล่าว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ไปอีกนอกจากเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนก็ดี เรื่องของการโฆษณาเกินจริงโฆษณาชวนเชื่อก็ดีพรบคอมต่างๆก็ดีเพราะเขาไลฟ์สดในโลกโซเชียลด้วย ก็จะมีเรื่องฉ้อโกงเนี่ยหนัก นะครับโดยนะครับทางปปงเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเขาก็ไปออกโหนกระแสด้วยนะร่วมกับทางสคบอะไรต่างๆทางเลขาธิการนะครับปปงเนี่ยคือ นายเทพนะนายเทพสุบวรโชติดาราเนี่ย เลขาธิการของปปงเนี่ยบอกว่ามีผู้เสียหายเนี่ยนะครับไปร้องเรียนหน่วยงานรัฐเยอะหลายหน่วยงานหลังจากไปประเด็นในการซื้อทองออนไลน์ของร้านแม่ตั๊กนางสาวกกนกและป๋าเบียร์เนี่ยนะครับ ทางปปงเนี่ยทำงานร่วมกับสคบครับและก็ทางปคบ มีการเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกันเป็นจำนวนมากตามข่าวออกไปซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยนะครับได้กำชับให้ตรวจสอบและให้ความเป็นธรรม หากตรวจสอบพบนะครับว่ามีมูลฐานความผิดฉ้อโกงเนี่ยปปงจะต้องเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดทั้งของคุณตั๊กและสามีรวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับบรรดาเครือข่ายทั้งหมดนะครับจากนั้นเนี่ยจะอายัดทรัพย์มาตรวจ ถามถึงที่มาที่ไปว่าได้มายังไงจากไหนนะได้มาจากการกระทำความผิดไหม ทั้งตัวของแม่ตั๊กและสามีเนี่ยต้องชี้แจงและพิสูจน์ทรัพย์ให้ได้ถ้าชี้แจงไม่ได้ปปงจะยื่นคำร้องต่อศาลแพ่ง นะในเรื่องของทรัพย์สินนั้นๆส่วนผู้เสียหายก็ต้องมายื่นคำร้องและประกาศคุ้มครองสิทธิ์อะไรต่างๆต่อไป นี่เป็นสิ่งที่ตัวของคุณตั๊กและสามีจะต้องเจอกันและต้องเผชิญชี้แจงให้ได้และทุกอย่างจะจบครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ